ชาวเน็ตเตือน กายและฮารุ เมื่อให้3ยอดกุมารลองกินสิ่งนี้ อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับกายรัชชานนท์และฮารุสุประกอบ พร้อมกับลูกๆทั้ง3คน น้องคีริน น้องไนร่า และน้องเอเดน เรามักจะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆเปิดประสบการณ์หลากหลายประเภทอยู่บ่อยๆ เด็กๆทุกคนก็เก่ง กินง่าย อยู่ง่าย และกล้าลองทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำ จนชาวเน็ตได้แห่ชื่นชมวิธีการเลี้ยงลูก ซึ่งก่อนหน้านี้มีการให้ลูกๆได้ลองกินเนื้อควายดิบ หลายคนชื่นชมเด็กๆที่ใจกล้าลองกิน แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่เตือนด้วยความระวัง ว่าระวังจะเสี่ยงโรคต่างๆ เสี่ยงพยาธิ งานนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้เปิดใจ เผยคนในพื้นที่กินได้แสดงว่าเป็นอาหารที่มนุษย์สามารถกินได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางครอบครัวรับฟังคอมเมนต์ อย่างไรก็ตามเนื้อสัตว์ต่างๆที่ยังไม่ปรุงสุก บอกเลยแหละค่ะว่าที่จริงแล้วไม่ว่าจะเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็ไม่ควรที่จะรับประทานเลยนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ